พวกเรากบ
หลาม
ในวันนี้เรามาอยู่ในเกมทำความสะอาด Simulator นะทุกคนโว้ย
โอ
ยาฮาเย่
้
ทำไมการเคลื่อนที่ของฉลามมันดูแบบว่ากระตุกจังเลยเหมือนการเคลื่อนที่แบบอนิเมะ
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยมาทำความสะอาดกันเลยซึ่งนะฮะทุกคนนี่ก็จะมีของที่มันสกปรกอยู่ตรงนี้นะฮะ
อ้าวมีน้ำหมดด้วยอ๋อต้องไปเติมน้ำเฮ้ย
ใช่มันมีน้ำหมดนะ ฉีดทำความสะอาดไปเลยเป็นการทำความสะอาดแบบใช้น้ำทะเลอ่ะเอาวิธีเติมทำไงอ่ะเติมน้ำอ๋อกด E ทุกคน refill โอเค
กด E น่ะ
E ค้างไปเลย
เฮ้ย เจ้ากบเจ้ากบ
เฮ้ยฉลามมาทำความสะอาดก่อนอย่าเพิ่งกลับบ้าน
ฉลามบุกตือดึงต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 ึงกัดขา
<laughs> เอ้ยไม่นะฉลามบุกหนีเร็วต้องรีบทำความสะอาดนะเราจะได้ไปด่านต่อไปนะครับนี่ถ้าเกิดว่าเราทำความสะอาดเสร็จเราก็จะไปด่านต่อไปได้หรืออีกวิธีหนึ่งคือเติม
กัดขางำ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 
Robux แล้วก็ซื้อโซนเอานะ
แต่พวกเราก็ต้องทำความสะอาดใช่ไหม <chuckles>
ใช่พวกเราไม่อยากเติมนะครับทุกคนคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละฉีดไปเรื่อยทำความสะอาดไปเรื่อย โอ้ยน้ำหมดอีกแล้วโอ้โหหมดโคตรเร็วเลยคันนี้เริ่มสะอาดแล้วทุกคน เหลือด้านหน้านะครับมาฉีดด้านหน้าไปด้วย
โอ้โหไปทำอะไรมาเนี่ยรถพวกนี้ทำไมสกปรกจังเลย <chuckles>
แม้แต่ถังขยะเราก็ต้องทำความสะอาดนะนี่สงสัยว่าทุกคนนะนี่คืออะไรวะ ที่เติมน้ำปะเนี่ย Buy Quick Fill โอ้โหต้องเติมทุกคน
เอ้ย โอ้โห
อ๋อถ้าเกิดว่าเราเติมตรงนี้คือเราจะสามารถเติมน้ำได้ตรงนี้หรือเปล่าใช่ไหม
เอ้ยเจ้ากบ
ฮะ
นายตังถึง 1K ยังเหรอ
ถึงแล้ว
รู้สึกว่ามันจะมีของราคา 1K อยู่นะ
โอเคเดี๋ยวลองไปดูก่อนทุกคน อ๋อนี่ไงทุกคนซื้อได้เหรอ 1K โอเคลองกดซื้อไปก่อน เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยฉันได้ปืนใหม่มา
โอ้ ฉันก็เหมือนกัน
เดี๋ยวลองฉีดดูแล้วกันเฮ้ยรู้สึกว่ามันดีขึ้นมันเร็วขึ้น
โอ้โห
โว้วคันต่อไปรถตำรวจ ฉีดเลยครับ
โอ้โห สงสัยล่าโจรมากไปหน่อย <chuckles> รถเละเลย
พอเริ่มทำความสะอาดไปเรื่อยๆก็เริ่มเซียนขึ้นนะเนี่ยทุกคนดูโคตรเซียนโอ้โหอย่างรวดเร็วเลย
โอ้ยปรมาจารย์ทำความสะอาดสวัสดีครับ <chuckles>
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงทำไมแขนฉันเป็นแบบนี้วะเนี่ย
เฮ้ย
<laughs> แขนบิดแต่นายอยู่ทะเลฉลามนายไม่ต้องทำความสะอาดนายโคตรโชคดีเลยวะ
เฮ้ย โอ้ยก็ต้องทำความสะอาดนะทรายเข้าบ้านอะไรแบบเนี้ย
<laughs> ตอนนี้มีตังค์ 1,000 แล้วทุกคนเดี๋ยวเรามาซื้อของดีกว่านะฮะเป็นแบบว่าถังแล้วกันนะอันนี้ไม่ใช่นี่คือ game pass นี่หว่าดูซิมีอะไรบ้าง game pass มี Infinity Tank ทุกคนคือน้ำไม่จำกัดเลยนะครับ799 Robux แค่เห็นก็นึกถึงมาม่าแล้วว่าตอนนี้
<chuckles>
มีแท้ง 1,000 แล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะตรงนี้คือมีให้เราซื้อแบบ ที่ฉีดน้ำทุกคนว่าจะให้มันออกไปเป็นแบบไหนนะครับซื้อถังก่อนแล้วกัน
ไม่ไม่ไม่
เรียบร้อยซื้อแล้ว ตอนนี้ถังผมไม่เป็นสนิมแล้วครับน่าจะดีขึ้นนะ
เฮ้ยเจ้ากบเจ้ากบดูนี่ดูนี่
อะไร
เฮ้ยเทคนิคลับเออหมุนรอบตัวเออ
<laughs> อ๋อรถนี้นี่ใหญ่มากเลยทุกคนนี่คือรถโรงพยาบาลนะครับ
เฮ้ยแต่ฉันชอบนะล้างง่ายดี <chuckles>
จะว่าไปมันก็ล้างง่ายอยู่นะมันเหลี่ยมๆแต่แค่มันใหญ่
ใหญ่แต่เหลี่ยมไง
มันก็เหลี่ยมทุกคันไม่ใช่หรอวะเนี่ย
อย่า
โอ้โหย นี่มันคือการทำความสะอาดแบบระดับเทพใช่ไหมเนี่ยเอาล่ะทุกคนตอนนี้ผมมีเงินซื้ออันนี้แล้วนะครับนี่เป็นการซื้อแบบเหมือนมันกว้างขึ้นนะทุกคนกดซื้อไปเลยมาดูสิครับมันจะกว้างขึ้นแค่ไหนคือถ้ามันยิ่งกว้างขึ้นเราก็จะทำความสะอาดเร็วขึ้นนะครับก็กว้างอยู่นะทุกคนหลังจากที่เราได้ฉีด้ดู
โอ เฮ้ยใช้ได้เลยนะเนี่ย
เหลือรถคันนี้คันสุดท้ายทุกคนเฮ้ยแต่ว่าด่านต่อไปเปิดแล้วคันนี้ก็เอาไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปด่านใหม่ดีกว่าฉลามไหมเฮ้ยเติมตรงนี้ได้ปะนี่
เฮ้ย
เฮ้ยเติมตรงนี้ไม่ได้อะว้าวโซนนี้คือเป็นโซนดอกไม้ดูสิจากรั้วสีน้ำตาลนี่เป็นสีขาวเลย
ฉันไม่เห็นตัวนายอะตัวนายค้างอยู่เนี่ยฉันอยู่ตรงเนี้ยนายเห็นเปล่า <chuckles>
เฮ้ย เดี๋ยวฉลามไม่มีตัวตนโอ้โหทุกคนคือแบบนี้ผมไม่เห็นฉลามและฉลามก็ไม่เห็นผมนะครับโอ้โหสวยเลยทุกคนตอนนี้คือได้ยินแต่เสียงน้ำที่ฉลามฉีดเนี่ยแต่ไม่เห็นตัว
เออฉันก็ไม่เห็นนายเหมือนกัน <chuckles>
<laughs> เราอยู่แบบในโลกคู่ขนานเลย
อยู่คนละมิติ
ใช่ถึงแม้ว่าเราจะไม่เห็นฉลามก็ไม่เป็นไรจุดประสงค์เราคือทำความสะอาดนะครับ
ทำความสะอาดอย่างเหงาๆเหรอ <chuckles>
หลังจากที่เราทำความสะอาดมาเรื่อยๆทุกคนตอนนี้เราก็มีตังค์ซื้อของใหม่แล้วซึ่งของใหม่นี่ที่ผมจะซื้อคือเป็นปืนนะทุกคน 4,000 นะครับซื้อเลยโอ้โหปืนฉีดน้ำด้วยปะเนี่ยสวยจังเลย
เฮ้ย ส่วนฉันจะซื้อแท้งน้ำไม่เลย
โอ้ โอ้ยฉลามนายฉลาดมากเลยซื้อแทงน้ำก็คือแบบจะเก็บน้ำได้มากขึ้นใช่ไหม
ใช่
โอเคแล้วดูปืนต่อไปดี 15,000 ทุกคนปืนโคตรเท่เลยเฮ้ยรู้สึกว่าตอนนี้ผมจะมีตังค์ซื้อถังแล้วทุกคนเกมนี้คือมันไม่ค่อยมีอะไรพูดนะครับอาจจะตัดเยอะนิดนึงนะฮะนี่ซื้อถังเลยละกันโอ้โหจะได้เก็บน้ำเยอะขึ้นว้าว
เออน้ำเนี่ยมีเท่าไหร่ก็รู้สึกไม่พอเฮ้ย
<laughs> ขนาดซื้อถังมาใหม่นี่ก็ต้องมาเติมเรื่อยๆว่ะทุกคน
แป๊บแป๊บหมดแป๊บแป๊บหมดเฮ้ย
แก้ปัญหาเลยฉลามเติม Robux เลย
จะขอเติมน้ำเรื่อยๆดีกว่า
<laughs> นายนี่มันขี้เหนียวจริงว่ะแค่เติม Robux แค่นี้
เฮ้ยไม่ได้ขี้เหนียวไม่มีตังค์ <chuckles>
<laughs> อ๋อไม่มีตังค์นี่เองจะว่าไปทำความสะอาดไปเรื่อยๆก็เริ่มเบื่อเลยในตอนนี้
โดดงานไหมโดดงานไปเที่ยวเล่นกัน
<laughs> ทำความสะอาดพื้นไปเรื่อยๆ ก็หวังว่ามันจะให้สกปรกฉันว่าจะเก็บเงินซื้อปืนว่ะฉลามตอนนี้ฉันมีเงิน 14,000 แล้วไอ้นิดเดียวฉันก็มี 15,000 แล้วนะ
ส่วนฉันมีอยู่3,000 <chuckles>
เอ้ย ทำไมนายเงินน้อยจังเลย
ฉันเพิ่งเอาไปซื้ออาณาเขตน่ะ
โอ้อาณาเขตเราขอดูก่อนสิอาณาเขตอันต่อไปมันเป็นแนวตั้งเลย
เออเหมือนจะใช่นะ
เดี๋ยวลองซื้อแล้วกันทุกคนซื้อมาไว้นะครับดูซิมันจะทำความสะอาดง่ายกว่าเดิมหรือเปล่าแนวตั้งเนี่ยขอลองดูกัน ฉันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยต่างจากเดิมไหมดูสิทุกคนดูความสกปรกที่มันหายไป อ๋อรู้สึกฟินเหลือเกินถ้าไม่ติดที่ว่าไม่มีตังค์นะป่านนี้เติม Robux ไปแล้ว เอาน้ำไม่จำกัดไปแล้ว
นั่นดี
มีตังค์ซื้อปืนแล้วทุกคนมาซื้อปืนกันเลยดีกว่าปืน 15,000 ดูซิว่าจะโหดแค่ไหน โอ้โหดูดีมีราศีมากเลย
โอ้ย เฮ้ยฉันว่ายิงคนตายแน่เลยเจ้ากบ <chuckles>
โอ้ยไม่ตายเว้ยนี่มันคือปืนน้ำเดี๋ยวลองดูประสิทธิภาพของปืนนี้ดีกว่าตั้ง 15,000 แล้วแน่มันน่าจะมีดีอะไรบ้างสิต้องลองดูทุกคน เฮ้ย รู้สึกว่ามัน มันต่างจากเดิมตรงไหนวะ
<chuckles>
ตอนนี้ฉันเดินไปเติมน้ำเนี่ยไปกลับเนี่ยประมาณ 5,000 รอบแล้ว
โอ้โห
อะไรมันจะตกใจขนาดนั้น
<chuckles> ก็ฉันไม่รู้จะพูดอะไรไง <laughs>
ไม่รู้จะพูดอะไรโอ้โหไว้ก่อนใช่ไหมว่าไง
อ้าวเห็นแล้วเหรอเนี่ย
เอ้ยเออว่ะเอ้ย
<laughs>
เฮ้ยเอออยู่ๆ <laughs> อยู่ๆฉันก็เห็นนายเรากลับมาอยู่ในมิติเดียวกันแล้ว
น้ำหมด
เฮ้ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงรู้สึกว่าจะมีตังค์ซื้อแล้วว่ะ ซื้อถัง 15,000 โอเคซื้อเลย โอ้
โอ้
รู้สึกว่าถังใหญ่ขึ้นนะฉีดทำความสะอาดไปเรื่อยทุกคนชีวิตมีแค่นี้นะครับบนหลังคาก็ต้องฉีดถึงแม้ว่าจะอันตรายแค่ไหนก็ต้องมาฉีดใกล้จะสะอาดแล้วโว้ยก็จะได้ไปด่านต่อไป
ลาก่อนนะเจ้ากบเราก็ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
นายก็รีบทำความสะอาดเร็วๆสิ
<laughs>
โอ้ย ลองให้ได้ปลอมมากโอ้ยน้ำก็หมดบ่อยเหลือเกินเนี่ยโอ้ยฉลามเนี่ยไปต่อสายยางจากทะเลมานี่ดิจะใช้เงินแก้ปัญหาก็ไม่ได้ไม่มีเงิน เฮ้ยรู้สึกว่าจะ unlock ด่านต่อไปแล้วเดี๋ยวมาดูก่อนทุกคนด่านต่อไป ดูซิว่าเป็นยังไง ว้าว โอ้โหนี่เป็นด่านแมนชั่นนะครับและด่านต่อไปก็คือ school เฮ้ยดูทำความสะอาดง่ายอยู่นะไม่ยากเท่าไหร่นะมันไม่ค่อยมีซอกซอยเท่าไหร่
เฮ้ยก็ดีเลยดิ
แต่ว่ามันใหญ่นี่ทุกคนทำความสะอาดไปอย่างสบายใจโอ้ฉลามดูนี่สิฉันมีตังค์อยู่ 68,000 แล้วเนี่ยโอ้โคตรรวย
เออขอแสดงความยินดีด้วยฉันมีอยู่แค่6,000
<laughs> นายแอบเอาเงินไปซื้อของกินป่ะเนี่ยฮะ
เฮ้ยฉันก็ไม่ได้เอาเงินไปซื้อของกินนะ
เอาล่ะเดี๋ยวลองมานี่ดีกว่าทุกคนซื้อปืนเลยนะปืน 35,000 โอ้โหรวยเหลือเกินอันต่อไป 80,000 นะครับแล้วก็เดี๋ยวซื้อแท้งด้วยละกันอ๋อยังไม่มีตังค์พอเดี๋ยวเก็บตังค์ก่อนอีกนิดเดียวเอง โอเคมีตังค์แล้ว 35,000 มาซื้อเลยซื้อแท้ง อันนี้โอ้โหดูดีขึ้นเยอะทุกคนดูนี่สิ
เออจะไปหาแล้วเจ้ากบ
ยินดีต้อนรับฉลามมานี่เร็วดูสวยไหมแมนชั่น
โอ้ยสกปรก
<laughs> รู้สึกว่าจะมีน้ำหัววงกลมด้วยลองซื้อมาดูดีกว่า
<chuckles>
3,000 โอเคลองใช้ดูแล้วเอ้ยอันนี้ 30,000 อ่ะเอ้ยลองซื้อดีกว่าโอ้ยกว้างขึ้นเยอะเลยลองใช้ดู
โอ้โหนายซื้อแล้วเหรอ
เดี๋ยวจะลองฉีดนะฉีดรถดูแล้วกัน โอ้โหดู
โอ้โห
โอ้ยกว้างขึ้นเยอะ โอ้ย
เฮ้ย
แจ๋วแหววเลยโอ้ดูสิทุกคน ทำความสะอาดได้แบบว่ารวดเร็วกว่าเดิมโอ้โหกว้างขวางมาก
<chuckles>
หลังจากทำความสะอาดมาประมาณ46ล้านปีทุกคนตอนนี้แมนชั่นผมก็เริ่มสะอาดขึ้นแล้ว
โอ้สุดยอดเลย
ไม่มีอะไรพูดมากกว่านี้อ่ะ
อ่าโอ้ขอให้ล้างต่อไปนะ <chuckles> <chuckles>
ชาวบ้านนายไม่มีอะไรพูดจริงๆว่ะฉลามโอ้ดูดิพอมีแบบว่าหัวที่มันกว้างขึ้นนี่คือทำงานได้เร็วขึ้นเลยฉลามรถคันนี้เท่เหลือเกินโอ้อยากจะมีบ้างจัง
นะรถสกปรกอะนะ
ไม่หมายถึงว่ารถเท่ๆดีเนี่ยเท่ๆแบบเนี้ย
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
โอ้โหดูนี่สิทุกคนผมมีตังค์ซื้อปืนอีกแล้ว Jet Splash โอ้โหซื้อเลยละกันโอ้โหอย่างเท่ ว้าวดูสิทุกคนเฮ้ยเท่จริงเท่จังกะละมังตั้งโดเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงด่านต่อไปเปิดแล้วว่ะซึ่งฉันยังไม่ได้ทำความสะอาดนี่เลยไงอันนี้คือยังไม่สะอาดเลยขอทำความสะอาดตรงนี้ก่อนละกันให้สะอาดก่อน ดูดิโอ้ทำความสะอาดโคตรเร็วเดี๋ยวไปด่านต่อไปเลยละกันมาดูซิว่ามีอะไรบ้างด่านนี้เป็นด่านโรงเรียนนะครับทุกคนก็จะมีเป็นรถโรงเรียนที่สกปรก แล้วก็มีอันนี้คืออะไรห้องเรียนแหละโอ้โหห้องเรียนสกปรกมากเฮ้ยแต่พอมีปืนดีมันก็ดีว่ะมันก็ทำง่ายขึ้นเยอะเลยนะเนี่ยโอ้แล้วดูด่านต่อไปคือสนามบินโอ้ยเราจะได้ล้างเครื่องบินแล้วนี่มาดูฉลามทำความสะอาดกันทุกคนนี่ระดับเซียนโอ้โหเอาว่ะ
เฮ้ยเก้าอี้เป็นเกะกะเออ
เดี๋ยวมาล้างรถโรงเรียนมันดีกว่าทุกคน น่าจะล้างง่ายกว่าในห้องเรียนนะครับโอ้โหดูสิโอ้ดูตอนนี้รถโรงเรียนก็เริ่มสะอาดแล้วทุกคนโอ้โหแจ๋วแหววมากเหลืออีก2คันนะครับเฮ้ยเดี๋ยวมีตังค์ซื้อแล้วว่ะ ขอซื้อนี่เลยแท้ง
เฮ้ย
80,000 โอ้โห
โอ้โห
ขอลองดูโอ้โหดูดีมีสไตล์มากทุกคนเท่เท่
เฮ้ยทำไมนายเป็นเศรษฐีจังเลยอะเจ้ากบ
ก็ฉันทำความสะอาดเก่งไงฉลามฉันเลยรวย
เออแสดงว่าฉันอ่อนสินะ เออ ลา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 โอ้ยทะเลแสนงามเออเอามาฉีดน้ำล้างรถสดใส รถสะอาดทันใจเฮ้ยลงทะเลไปน่าจะสะอาดกว่า <chuckles>
สิ่งที่สนุกคือการฉีดน้ำทุกคนแต่สิ่งที่ไม่สนุกเลยคือการเดินมาเติมน้ำ เฮ้ย
อะไรเหรอเจ้ากบ
สนามบิน unlock แล้ว
เฮ้ย
โอ้โหสิ่งแรกที่เจอเลยเครื่องบินโอ้ my god มีเครื่องบินลำมาเริ่มแล้วก็มีรถตรงนี้นิดหน่อยเฮ้ยทุกคนตอนนี้ผมมีตังค์100,000แล้วนะผมจะมาซื้อนี่นะครับนี่ซื้อนี่เลย 30,000 แล้วก็ซื้อนี่ 50,000 และอันนี้ที่ผมอยากจะได้ที่สุดก็คือเป็น Ultra Wide นะทุกคนไอเส้นฉีดมันจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเลยทุกคนอันนี้ฉีดเครื่องบินฟินจังเติมน้ำแล้วก็มาฉีดแล้วก็เดินกลับมาฉีดใหม่แล้วก็ไปเติมน้ำ ฟินเหลือเกิน
โอ้อะไรของนายเนี่ยเจ้ากบ <chuckles>
<laughs> ไม่รู้ไม่มีอะไรพูดแล้วตอนนี้เราพอแค่นี้ก่อนไหมฉลาม
พอแค่นี้ก่อนก็ได้นะเดี๋ยวฉันขอเติมน้ำก่อนแป๊บหนึ่ง
ถ้าทุกคนอยากจะดูเราเล่นแบบนี้อีกนะครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะทุกคนถ้าเกิดว่าคลิปนี้ถึง 15,000 ไลค์ก็เดี๋ยวจะเล่นต่อละกันนะใครสนใจปลูกต้นไม้ได้ปลูกได้ทุกคน35 บาทนะครับและอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กันด้วยไปแล้วทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะบอกว่าการทำความสะอาดในแมปนี่เนี่ยเพลินมากนะทุกคนแต่ว่ามันใช้เวลายาวมากนะเห็นคลิปสั้นๆแบบนี้คือผมเล่นเป็นชั่วโมงเลยนะครับเนี่ย
เออน่าจะ2 ชั่วโมงแล้วนะ <chuckles>
ใช่ไปแล้วนะฉลามเราไปพักกันเถอะ
มามานั่งเครื่องบินเลยมาบิน